แกคิดที่จะอ่อยท่านประธานอย่างนั้นเหรอ ฮะ
เออเปล่านะคะ นี่คุณพูดเรื่องอะไรคะ
เปล่าเหรอ แหม เมื่อวานเนี่ยฉันเห็นนะ แกน่ะกล่าวกับท่านประธาน แหมทำเป็นเกรงอกเกรงใจ แต่ที่แท้แล้ว แกน่ะอยากไปจนตัวสั่นนะ
เฮ้ยโดง บริษัทแกเนี่ยมันใหญ่โตมโหฬารสมชื่อกับเป็นบริษัทของบอสโด่งจริงๆเลยนะเนี่ย
ก็แน่นอน ส่วนถ้าแกสนใจอยากมาทำงานที่บริษัทฉันเนี่ยก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยได้ด้วยเหรอวะเฮ้ยแต่อย่าเลยดีกว่า แค่ไอ้บริษัทเล็กๆของฉันทุกวันเนี้ยมันก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว
คุณโด่งคะกาแฟค่ะ
ฉันไม่ดื่ม เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเอาน้ำให้เพื่อนฉันก็แล้วกัน
ได้ค่ะ
เอาแต่คุณตอง
คะ
เดี๋ยวตอนเที่ยงเนี้ยคุณช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหม
ช่วยอะไรเหรอคะ
คุณไปหาซื้อน้ำหรือกาแฟก็ได้แล้วก็ข้าวนะ เอาไปให้ยามเมหน่อย
ฮะ ให้ฉันเนี่ยนะ เอาข้าวหรือว่าเอาน้ำเอากาแฟเนี่ย เอาไปให้ยามเมย์เหรอคะ
ใช่ไงแล้วคุณจะตกใจอะไรเนี่ย
นี่ท่านประธานคิดจะทำอะไรคะเนี่ย
เอาเถิดนาผมให้คุณไปทำอะไรคุณก็ไปทำเถอะ แล้วทำไมเดี๋ยวนี้คุณจะสงสัยอะไรมากมายเนี่ย
ก็ได้ค่ะ
เฮ้ย พนักงานบริษัทแกนี่ จะได้เหมือนกันนะ
เนาะ
ย้ายมาทำบริษัทแกเลยได้ไหมพรุ่งนี้เลย
เอาเลย ตามใจแกเลย
ได้เหรอจริงนะ
แล้วทำไมเปลี่ยนใจเร็วจังวะ
โอ้ยเรื่องพวกนี้มัน ไวอยู่แล้วเหมือนแกแหละ
ค่ะท่านประธานมีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณตอง วันนั้นคุณเอาอะไรไปให้คุณเมย์
อ๋อ ฉันเอาข้าวกล่องกับกาแฟไปให้คุณเมย์ค่ะ
อืมขอบคุณมากนะครับ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะ ยินดีเสมอนะคะ
แล้วคุณเมย์น่ะ เขาว่ายังไงบ้างครับ
เออฉันบอกคุณเมย์ไปว่าคุณโด่งอ่ะฝากข้าวกับกาแฟไปให้นะคะ แต่คุณเมย์ก็ตอบกลับมานะคะว่า คราวหลังไม่ต้องแล้วนะคะ
อ้าว ทำไมคุณเมย์พูดอย่างนั้นน่ะ
นั่นสินะคะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะคุณโด่ง มันเป็นคนอย่างนี้นะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ร้อนไหมเปิดเพลงฟังดีกว่า อ่ะ ท่านประธานสวัสดีค่ะ
คุณเมย์ คุณไม่ต้องก้มหัวผมขนาดนั้นก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะท่านประธานไม่เป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้วค่ะ
ครับ แล้วนี่ บ้านคุณอยู่ไหน
เอ่ออยู่สุขุมวิทนู่นนะคะ
อ๋อพอดีเลย มันเป็นทางกลับบ้านทางเดียวกันเดี๋ยวเย็นนี้กลับกับผมนะ
เออไม่เป็นไรค่ะท่านประธานเดี๋ยวฉันกลับเองก็ได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
เอาเถอะนะไปกับผมเถอะคุณลองคิดดูนะ นั่งรถมาทำงานไปกลับเนี่ยมันใช้เงินเท่าไหร่ คุณจะเอาเงินตรงนั้นน่ะเก็บไว้ด้วย
อืม งั้นก็ได้ค่ะ ต้องขอบคุณท่านประธานมากเลยนะคะ
จ้ะงั้นเดี๋ยวเย็นนี้ผมรอไปกับผมนะ
ได้ค่ะ
โอเค
ใจดีจริงๆเลย โอ้ยอากาศมันร้อนอย่างนี้วะเนี่ย หิวน้ำบ่อยมากเลย ทำไมยิ่งกินมันยิ่งร้อนวะเนี่ย อากาศที่ ชื่นใจ
อีเมหน้าด้าน
ค่ะคุณตอง มีอะไรหรือเปล่าคะ
แกนี่ มันเสนียดจันไรจริงๆหน้าไม่อาย แกคิดที่จะอ่อยท่านประธานอย่างนั้นเหรอฮะ
เออเปล่านะคะนี่คุณพูดเรื่องอะไรคะ
เปล่าเหรอแหมเมื่อวานเนี่ยฉันเห็นนะแกน่ะกอดกับท่านประธานแหมทำเป็นเกรงอกเกรงใจแต่ที่แท้แล้วแกน่ะอยากไปจนตัวสั่นน่ะสิ ยามอย่างแกน่ะแค่ยามจนๆโง่ๆคนหนึ่งเท่านั้นแหละแกอย่ามาสะเอะสารแหน่ไต่เต้าท่านประธานนะ อย่างแกน่ะหัดเจียมตัวตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาหน้าตัวเองซะบ้างอีตอแหล
นี่คุณคะ คุณไม่มีสิทธิ์มาว่าฉันแบบนี้นะคะ ฉันไม่ได้อ่อยหรือว่าไต่เต้าท่านประธานอย่างที่คุณคิดหรอกนะคะ
แกเนี่ย แกจะบอกว่าตัวเองสวย จนท่านประธานอะมาชอบแกอย่างนั้นเหรอแหมสวยตายแหละ
ค่ะ
ใช่ครับ คุณเมย์นะสวย สวยออกมาจากข้างในไง ส่วนคุณน่ะ สวยแต่รูปจูบไม่หอม สวยแต่ภายนอก ถ้าผมถามจริงๆเถอะ คุณมีสิทธิ์ได้ยังไง ที่คุณจะมาเลือกแทนผมอะ ในสิ่งที่ผมเลือกอะ
ท่านประธานคะ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะ
คุณนี่ แต่งเรื่องโกหกเก่งเนาะ ทั้งๆที่ผมเห็นอยู่เนี่ย ว่าคุณยืนด่าคุณเมย์อยู่เนี่ย คุณยังกล้าโกหกผมอีกเหรอ และอีกอย่างหนึ่งนะ คุณเนี่ยกล้าขัดคำสั่งผมได้ยังไง
ขัดคำสั่งอะไรเหรอคะ ฉันไม่เคยขัดคำสั่งเลยนะคะ
คุณตอง สวัสดีค่ะ มาถึงที่นี่เลยนะคะ มีอะไรให้เมย์ช่วยหรือเปล่าคะ
ฉันก็ไม่ได้อยากจะมาที่นี่นักหรอก
อ่า แล้ว คุณตองเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าจ้ะ อืม ฉันก็แค่ ซื้อข้าวมาฝากนะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ส่วนนี่น้ำน่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ๊ย ฉันขอโทษนะพอดีว่าช่วงเนี้ยมือไม้อ่อนอะ อะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้าแก
ไม่เป็นไรค่ะ
อะอยากจะกินอะ แกก็ก้มไปเลียกินได้เลยนะ
นี่ คุณ
อุ๊ยฉันล้อเล่นนะจ๊ะฉันขอโทษนะไม่มีอะไรหรอกฉันไปทำงานต่อกันนะ
คุณตอง คุณน่ะหยุดพูดเถอะนะ คุณเมย์
ค่ะ
ผมจะให้คุณขึ้นมาเป็นเลขาของผม ส่วนคุณตองน่ะ ผมคงไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วนะ ผมไล่คุณออก
ท่านประธานคะ
เออท่านประธานฉันต้องขอบคุณนะคะ
ครับ จำไว้นะ